สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจกับประจำวันเสาร์ที่สิบสามครับก็ไลค์ก็ติดตามแม่ย่าพารวยครับเอามาเบิ่งมานี่ได้เลขเด่นเลขดีเลขดังเอียงเนาะมาฝาก
หกสี่มีเจ็ดหก
กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจ
ห้าหก สี่ห้าอืมมันออกไปแล้วแปดสี่มันมักมาออกแต่เก้าสี่
กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวยฮานอยเฉพาะกิจครับวันเสาร์ที่สิบสามกดไลค์กดติดตามเด้อ
นี่ค่ะขวา
อืมอ่ะครับได้ครับครับเป่าสี่โตมีแปดเก้าครับเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหกหกสามครับเลขวิ่งเพิ่นก็ได้หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่เอาฮานอยเฉพาะกิจครับกดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวยวันเสาร์ที่สิบสามเดือนสิงหาคมโชคดีมันมานครับลำลำรวยๆกันทุกทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สี่สาม